ว้าว สีดำสีโปรดของฉัน และเค้กก็เป็นของโปรดของฉันเหมือนกัน ลงตัวสุดๆเลย โอ้โห ว้าว โอ้ ดูสิ ทั้งฉันและเธอได้สีที่ชอบ ฉันเป็นสีชมพู มันคือสีโปรดของฉัน แต่ไม่ใช่แค่นั้นนะ ดูเหมือนมีบางอย่างที่เจ๋งๆรอเราอยู่ข้างหน้า ได้เวลาตกแต่งเค้กของเราด้วยของอร่อยที่หลากหลาย ฉันได้ไอศครีมโคนสีดำ ช็อกโกแลตชิพ และโดริโต ฉันชอบทั้งหมดเลย เอาล่ะ ชั้นบน ฉันเกือบตกแต่งเสร็จแล้ว สวยจัง แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะ ต่อไป เอาโดริโต้มา แล้วก็มาตกแต่งเค้กกัน มันดูเท่และดุดันยิ่งขึ้น และอดใจที่จะไม่ลองไม่ได้แล้ว อืม โอ้เอาไม่นะ มันเผ็ดจังเลยอะ ฮะ ตลกจังเลย เผ็ดมากใช่ไหมล่ะ ช่างเถอะได้เวลาฉันตกแต่งเค้กแล้ว ฉันมีของตกแต่งน่ารักน่ารักหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า ลูกบอลช็อกโกแลตสีชมพู และยูนิคอร์นด้วยนะ ฉันว่าวางไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า มันเข้ากันมาก สวยจัง แต่ว่ายังไม่พอนะ ใช่แล้วหมากฝรั่งฮับบ้าบับบ้า มาอยู่ตรงนี้ มันดูเหมือนก้อนหอยเลยน่ารักจัง แต่ว่าแค่นี้ยังไม่หมดนะ ไม่เห็นจะเจ๋งตรงไหนเลย ตอนนี้ฉันจะใช้ไอศครีมโคน มันแหลมเฟี้ยว และเข้ากันได้ดีกับดีไซน์เค้กของฉันมากๆ ดูไม่เหมือนเค้กดูเหมือนสัตว์ประหลาดมากกว่า อะไร ใครกันแน่ที่เหมือนสัตว์ประหลาด ฮะ โอ้ฮันนาดูเหมือนเธอมีเขางอกออกมาจากหน้าผากนะ แต่ว่าตลกดีออกนะ ฉันมียูนิคอร์นสีชมพูด้วย ตอนนี้ฉันดูคล้ายพวกมันมากๆ โอ้โห สุดยอดไปเลย ได้เวลาตกแต่งชั้นถัดไปแล้ว ฉันได้โอริโอและลูกขนมหัวกะโหลก เออใช่ ทุกอย่างเป็นสไตล์ของฉัน ติดหัวกะโหลกไว้ตรงนี้ สวยจังเลย โอ้ โทษทีนะ ฉันต้านทานไม่ไหวแล้วที่จะกินสักชิ้นนะ อืม อร่อยมาก ฮันนาอยากลองไหม อ๋อ ไม่ล่ะขอบใจนะฉันกลัวหัวกะโหลกอ่ะ ฉันมาตกแต่งด้วยอะไรเก๋ๆดีกว่า ก็อย่างเช่นสตรอเบอรี่พวกนี้ มันดูน่ารักมากพออยู่บนเค้กสีชมพูของฉันนะ และดูหวานจนเลี่ยน ต่อไปฉันจะใช้โอริโอ มันมีหน้าตากลมๆและก็แบนเอามาวางที่ฐานดีกว่า แบ่งโอริโอให้ฝั่งอันนาชิ้นหนึ่งก็ได้ ไม่เอาไม่ต้องขอบใจนะ มันมืดมนเกินไป มาการองสีชมพูสิคนละเรื่องเลย มันทำให้เค้กน่ารักยิ่งขึ้น ออกมาน่ารักจังเลย ของฉันดูน่าดึงดูดกว่าไม่มีทางของฉัน โอ้มีขนมอีกแล้ว ครั้งนี้คืออะไรบ้าง ครั้งนี้มีช็อกโกแลตเยอะมาก เรามาลองตกแต่งด้วยชั้นสุดท้ายด้วยวิธีดั้งเดิมกัน เราจะร่วมมือกัน เห็นด้วย วางสลับกันแบบนี้ มันดูเหมือนกระดานหมากรุกเลยเนาะ ฉันคิดว่าออกมาน่ารักมากๆ ใช่แล้วดูงานของเราสิมันคือศิลปะที่กินได้ชัดๆเลย ว้าว งั้นก็ถ้าเค้กพร้อมแล้วแสดงว่าได้เวลากินแล้วล่ะ มาลองสิ่งที่เราทำกัน อืม อะไรกันเนี่ยอร่อยจังเลย การผสมผสานระหว่างเค้กกับหมากฝรั่ง สุดยอดมาก ดูสิเป่าลูกโป่งใหญ่ๆได้ด้วย แนนซี่รีบลองแล้วเข้า แน่นอน อ้าม อืม ช็อกโกแลตน่าทึ่งสุดๆและเค้กก็สุดยอดไปเลย โอ้ใช่นี่มันอร่อยเกินบรรยายสิบเต็มสิบ ฮันนาลองเครื่องของฉันดูสิ ได้เลย อยากรู้จังว่ารสชาติเป็นยังไง อืม การใช้ช็อกโกแลตทำให้มันสุดยอดไปเลยอะ ต้องยอมรับนะว่าฉันชอบมัน แนนซี่อยากลองของฉันไหมล่ะ แน่นอนขอบคุณนะ เอาล่ะ ก่อนอื่นฉันอยากลองลูกบอลสีชมพูนี้ โอ้โห วิเศษมาก เค้กก็รสชาติดีจริงๆ เราไม่ไหวแล้ว ฉันอยากกินเค้กมากกว่านี้มากกว่านี้ มาลองยูนิคอร์นกับสตรอเบอรี่กัน อืม ช็อกโกแลตอร่อยจังเลย มานี่เลยยูนิคอร์นแสนน่ารักฉันจะกินเหมือนกัน ฮานากินชั้นที่สองแล้วงั้นฉันก็จะกินเหมือนกัน ฉันนี่มีโคนแล้วก็หัวกะโหลกด้วยกินด้วยกันต้องอร่อยมากแน่นอน โอ้ใช่ มันเข้ากันได้ดีสุดๆ เธอคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่าอะ เราจะไม่หยุดกินแค่นี้จนกว่ามันจะหมด ใช่แล้วเห็นด้วยเลย มากินเค้กให้หมดจนชั้นสุดท้ายกัน โอ้ใช่ ทำไมฉันไม่เคยกินมาก่อนนะ ตอนนี้ฉันอยากกินเค้กตลอดไป เห็นด้วยเลย ฉันอยู่โดยไม่มีเค้กไม่ได้แล้ว มันคือสิ่งที่อร่อยที่สุดฉันเคยกินมาก่อนเลย ยิ่งกินก็ยิ่งหยุดไม่ได้ และฉันก็เห็นด้วยกับเธออีกครั้งหนึ่ง แต่ต้องยอมรับว่าฉันกินมากเกินไป ง่ายหวัดดีเจ้าจิ๋วเป็นไงบ้างแกทั้งสวยและก็สดใสมาก แต่ได้เวลาทุบแล้ว โอ้ ฉันเห็นด้วยกับเธอนะไม่ต้องกลัวหรอกมันต้องสนุกแน่จริงไหมจูดี้ ไม่น่าถามเลยยิ่งไปกว่านั้นฉันได้เป็นคนได้ปิญญาต้าตัวใหญ่ที่สุดแต่จัดการยังไงดีนะอืม โอ้ นี่ไงแต่ว่ามันเล็กเกินไปนะต้องคิดอะไรสักอย่างแล้วจริงไหมสาวๆมาเริ่มกันเถอะ เออก็ได้โทษทีนะงั้นฉันจะเริ่มก่อนสิ่งสำคัญคือเล็งเป้าให้ดีๆระวังหัวล่ะ อย่า โอ้ฉันรับได้ โอ้ มันยังไม่แตกเลย แต่ว่าเอาออกมาแบบนี้ก็ได้ มันเล็กเกินไปอืมลูกอมแสนอร่อย อร่อยจังใครต่อล่ะฉันเองฉันอยากได้รางวัล แต่ว่าไม้น่าจะใหญ่กว่านี้นะ แต่ฉันเชื่อมั่นว่าฉันทำสำเร็จแน่นั่นไงสารพัดขนมออกมาแล้วเย้ อืมขอฉันกินสักหน่อยตอนที่เธอไม่ทันเห็นนะ ใครจะพลาดได้อร่อยจังเลย ดีจัง ฮะ สำเร็จแล้ว มากินขนมกัน เดี๋ยวอะไรอะขนมอยู่ไหนมันต้องอยู่บนโต๊ะสิเมลิซ่าเธอกินอะไรอยู่ เออไม่มีอะไรนะเธอคิดไปเองนะ เฮ้อ ฉันไม่ได้กินอะไรเลย แต่ว่าฉันก็ไม่ได้กินเหมือนกันนะว่าแต่ไม้อันใหญ่ของฉันเห็นไหมอะแบบนี้ ใช่ หมายถึงอเล็กหรือเปล่าจ๊ะ นี่ไงเอาไปเลย ก่อนเธอจะทำหายไปนะ เฮ้ย มันคือไม้ของฉันจริงๆเหรอ จะติดปิญญาต้าได้ยังไงอะมันไร้ประโยชน์ชัดๆยะ โอ้ แต่ว่าฉันเจาะมันได้ อืม ก็ไม่เลวนะ ไหนขอเปิดดูสิ โอ้ไม่นะ มันเยอะเกินไป โอ้โห เฮ้ย แต่ว่ามันอร่อยมากๆเลย เหมือนอยู่ในสวรรค์นะ อืม มันฝรั่งทอดเล็กนิดเดียวแย่จัง ส่วนฉันได้ขนาดปกติ เดี๋ยวก่อน คิดไปหรือเปล่าว่ามันคือรสเผ็ดนะ ไม่จริงนะ โอ้จูดี้
Ew.
อ๋อไม่นะ ไม่มีทางที่ฉันสามารถกินหมดแน่ๆเลย มันใหญ่เกินไปอะ เออ ไม่ต้องกลัวนะ เธอเริ่มก่อนเลย โอ้ น้ำมันไฟเหรอ เผ็ดแน่ๆเลย อืม เดี๋ยว จริงๆก็ไม่เผ็ดนะ โอ้ ฉันขอถอนคำพูดอ้า เฮ้อเขายังชั่วหน่อย ฉันต้องการน้ำแข็งมากๆเฮ้ยเขายังชั่ว โอ้ ตอนนี้เย็นแล้ว โอ้ เธอทำอะไรเนี่ยจูดี้ หยุดนะ ให้ตายเถอะ ฉันเต็มไปด้วยน้ำลายของเธอ น่าขยะแขยงที่สุด ฉันเปลี่ยนใจเรื่องกินมันฝรั่งทอดแล้ว อย่าแม้แต่จะพูดฉันจะไม่กิน โอ้โอ้ไม่ นี่มันคือ challenge ไม่ยุติธรรมเลยนะ ฉันจะไม่กิน เดี๋ยว ฉันรู้ว่าต้องทำยังไง มาซ่อนมันกันเถอะ มีขนมปัง มีสลัด และก็มีมันฝรั่งทอด ทีนี้เขายังชั่วหน่อย นี่อยากกินแซนด์วิชไหม
หืม
ไม่ โอ้ ดีสิ แบบนี้ดีมากเลย อืม มันคืออะไรอะ อย่าบอกนะ เธอใส่มันฝรั่งทอดสุดเผ็ดเข้าไปอ่าหลบแล้ว ฮะ เมื่อกี้ร้อนแรงมาก โอเค ตาเธอแล้วเมลิซ่า โอ้โอ้ ฉันไม่กลัวหรอก เอาล่ะไม่ใช่เรื่องใหญ่ ฉันจะรวบรวมความกล้า แล้วก็เอาชนะมันให้ได้ สู้ๆ โอ้ฉันจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าฉันทำอะไรได้บ้าง ได้เห็นพลังการกินมันฝรั่งทอดของเมลิซ่า ว้าว ฉันมาแล้ว ราชินีแห่งความเผ็ด อืม ใช่ฉันทำได้ เกือบสำเร็จแล้ว เฮ้ย โอ้ โอ้ดูเหมือนเธอจะกำลังจะระเบิดอะ เตรียมดับไฟดีกว่าเพื่อนๆ ก่อนเมลิซ่าจะเผาเมืองทั้งเมือง อืมเธอพูดถึงอะไรอะโอ้โอ้ แม่เจ้า เออ อา ถึงเวลาของเราแล้วจูดี้ เข้าชาร์จเลย เฮ้ยโอ้ขอบคุณนะสาวๆพวกเธอช่วยฉันไว้ เก่งมาก ทำได้ดีจริงๆ โอ้ขนมเจ๋งจังแต่น่าเสียดายที่มันเล็กมาก ฉันมีหมากฝรั่งขนาดธรรมดาแต่ดูเหมือนว่าไทร่าจะโชคดีที่สุดนะ โอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยบ้าไปแล้ว ว้าวต้องแบบนี้สิ ฉันมีความสุขมาก จูดี้เธอเริ่มเลย ได้ฉันสามารถกินมันเสร็จอย่างรวดเร็ว โอ้เปรี้ยวมาก อืมแต่ฉันชอบนะเดี๋ยว แล้วซูซ่าล่ะ ไม่รู้สิ งั้นมาดูกัน มันไม่ป๊อแปะเลยอะ โอ้มันคือหมากฝรั่งนี่นา เจ๋งไปเลย ดูสิฉันจะเป่าหมากฝรั่งแล้ว ว้าว นั่นไงดอกไม้ไฟเจ๋งอะ ดีใจด้วยนะ ฉันก็จะลองเหมือนกัน หลบไปฉันจะเป่าหมากฝรั่งลูกใหญ่ ออกไปซะ ยูฮู ว้าว ชอบเลย ถ้าดูดอกไม้ไฟใกล้ๆควรใส่แว่นตาดีกว่านะ ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะทำดอกไม้ไฟของตัวเอง ฉันคิดว่ามันต้องออกมาน่าเหลือเชื่อ เพราะมีเยอะขนาดนี้นะ อ่ะ เออเออช่วยด้วยลูกเห็บตก โอ้ ฉันจะทำอะไรสักอย่างคอยดูนะ การแสดงของจริง โอ้โอ้ เธอโอเคไหมอะ เมื่อกี้รุนแรงมาก เฮ้อสนุกจัง ฉันชอบบะหมี่แต่ไม่ใช่รสเผ็ดแบบนี้ โอ้ไม่นะฉันไม่อยากกินมันเลยอะ ใช่ฉันเห็นด้วยบะหมี่ทำให้ฉันกลัวโอ้ยโอ้แม่เจ้า ขอร้อง อย่าบอกนะว่าฉันต้องกินทั้งหมดนี้นะ ทำไมกัน นี่สาวๆเรามาสลับกันไหมอะฮะ คิดว่าไง ไม่มีทางหรอก ขอให้ฉันโชคดีแล้วกันฉันรู้สึกกังวลไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสามารถใช้มือจับได้หรือเปล่า อืมมันกำลังเริ่มแล้ว คอของฉันกำลังไหม้อยู่อ้า เฮ้ยหยุดแล้ว ตาใครต่อ เมลิซ่าน่าสงสารตาเธอแล้วจูดี้ อ๋อไม่นะ น่ากลัวจังเลยฉันทำไม่ได้ มันเยอะเกินไป ฉันไม่ไหวแน่ เออไม่ เริ่มเผ็ดซะแล้ว อืม ไม่นะไม่ มันกำลังเริ่มแล้ว โอ้โอ้เธอโอเคไหม โอ้ยฉันไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงนะไม่มีไฟแล้ว เฮ้ย ใครต่อล่ะ ขอให้เธอโชคดีนะไทร่าเราเชื่อในตัวเธอ ได้เวลาทดสอบความแข็งแกร่งแล้ว มาแบบทดสอบของตัวแม่ อืมอืม ขอบคุณนะสาวๆที่เป็นกำลังใจให้ แต่เดี๋ยวก่อนฉันทนไม่ไหวแล้วมันเกินไปเผ็ดมากเลย อะไร ต้องการอะไรเหรออ๋อใช่ เราต้องช่วยเธอ สามสองหนึ่งไปกันเลย เฮ้ยขอบคุณนะสาวๆดีขึ้นเยอะ ใช่ พวกเธอคือผู้ช่วยชีวิตของฉัน ไม่ต้องขอบคุณหรอก โอ้ขอน้ำขอน้ำขอน้ำ เร็วเข้า เฮ้ย พ่อยังชั่ว ก็เรามือโปรอยู่แล้ว อีกทีอีกทีอีกทีขอร้อง เฮ้ย ฮะ สบายมาก อีกทีไหม โทษทีนะแต่ว่าน้ำหมดแล้วอ่ะโอ้มันไม่ช่วยเลย มันไม่มีน้ำแล้ว ฮะ เฮ้ย เขายังชั่วหน่อย อ๋อ โอ้โอ้ขอโทษนะสาวๆ ไม่ได้ตั้งใจนะโอ้